เปิดโหมดลู นะ ว้า มาดิ บริเวณ ไม่โดนปุ๊บลบ ลบ ถ้าเราบล็อกก็ต่อยโดนก็น่าจะยื้อเวลาได้นานอยู่
เอ้ยทำไมไม่บล็อกวะแล้วก็รอแล้วก็เตะ
ก็มันติดแคปอยู่ไงมันมัน
โดน
มันติดไอ้นี่ไม่ได้มันติด skill ที่มันช่วยไม่ได้มันปาดาบมาแล้วก็ skill มันก็ทำอะไรไม่ได้มันโดนล็อก เฮ้ยเรามีตังค์หนึ่งห้าห้าห้า
แล้วมีตังหกพัน แล้วคาคามีตังค์เยอะกว่าเราอีก
ซื้อท่าเต้นดีกว่า
มันมีหกพันคาคามีหกพันห้าร้อย
เราจะเป็นซาเอะดีไหม
มันเนวลินไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย
และไอทีวีที่บอกมันอยู่ตรงไหนวะ
ฮะ
ทีวีที่บอกอะ
ทีวีอะไร
ที่จะได้รับค่าเต้นฟรีอะ
ฮะ
อ๋อไม่ดิเองไม่บอกดีกว่าโบกี้บอก
เออแล้วนี่ อะไรเกียร์สแลนเดอร์ใช่ไหม เออ
ก็เลยเครื่องปั่นไฟเครื่องเลย
ดูเสร็จได้
ไอ้เหี้ย
น้องเราดู
เรานี่แหละ การความช่วยเหลือด่วนๆก่อนที่เราจะตายโอ้มัน
น้องเราดูน้องเราดูต่อตาปิโด
แล้วอยู่ข้างบนนี้ใครก็ได้มาช่วยเราหน่อย
ข้างบนแล้วมันอยู่ตรงไหนล่ะ
น่าตายแล้วลาก่อน
อุ้ยไม้สเตนน่ากลัวเกิน
ไม่มีใครมาช่วยเราเลย
แหว เอ้าโอ้บล็อกไม่ได้อะเกม อืม ล่อความสนใจให้เรา ก็เคยหนูเจอรี่ ขอบคุณนะเจอรี่
แล้วมาแล้วกัน
เอืออ้ว โอ้ โอ้ตีโดนได้ไงเนี่ย อึ๊บ อึ๊บฮะ โอ้ละเกียดบล็อกสแลชเชอร์อะ
แม่เล่นโทรศัพท์นะ
หน้าสั้น แม่ มันช่างอ้อน อยากเล่นด้วยตลอด มันน่ารักอยู่แล้ว เดียวเท่านั้น มันตัวเท่าหมีกริซลี่แล้ว แม่งกัดเล่นทีเดียว จบเลยไม่ต้องคิดเยอะ เพราะโตเต็มวัย แม่งยืนสูงกว่าช้างแอฟริกาอีก มันล้มสัตว์ยักษ์ได้ด้วย แต่สุดท้ายแม่งก็กลายเป็น แต่กระทืบมึงให้แบน หน้าสั้น
เต้าไปแข่งกัน ไอ้บทเพลงเลยเนี่ย
เราไม่ได้เปิดเราดูโทรศัพท์ ซิมาบอย อู้มาสโตนสี่สองคนเหรอ แล้วก็ ก็อีเลียดมาสโตนสี่หนึ่งคน แล้วก็ ออโต้ มันอยู่กับใครตอนนี้
ไม่รู้
เธอโดนเป็นฆาตกร
ใช่มันจะไล่เอง
แล้วถ้าคาคาเป็นอีเลียด เอ้ย ถ้าคาคาเป็นอีเลียดจะมีราคาหนึ่งพัน อุ้ยคอรับเต้นอยู่ข้างหลัง หล่อตัว จะจบแล้ว ก็เป็นวิลเดอร์แมนเนาะมันรำคาญ เราต้องฆ่าดีกว่า มันท่าเจ็บเจ็บว่ะ มันไม่ไล่คนอื่นแล้ว เจ็บกันไว้ ไม่ไล่ใครเลย
มันอยู่ไหนเนี่ย
จูบเรา
ตรงไหน
ตรงสุสาน ต้องไปได้ โอเคเราเป็นนก
เราไป โอ้ยเกตหกหก